สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาว ราศี กุมภ์นะคะ ลัคนากุม ในเดือนมิถุนายนนะคะ การ โหลดคลิปอาจจะช้านะคะ ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ เป็นราศีที่ดูคลิปแม่หมอค่อนข้างสูงเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ตั้งแต่แม่หมอเปิด ช่องมานะคะ ชาวกุมภ์ค่อนข้าง มียอดที่ดูค่อนข้างเยอะมากนะคะ ต้องขออภัยเออต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับชาวกุมภ์ทุกท่านเนาะที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปแม่หมอนะคะ อีกไม่นานนะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะดู นะคะว่า ชาวกุมภ์ที่คอมเมนต์นะคะ ชาวกุมภ์ที่คอมเมนต์ ด้านล่างคลิปนะคะ แม่หมออาจจะเอารายชื่อมาจับฉลากนะคะ แจกพระพิฆเนศหนึ่งองค์นะคะ องค์เล็กจากประเทศอินเดียนะคะ องค์เล็กไว้ห้อยคอเป็นเนื้อเงินแท้นะคะสำหรับชาวกุม และก็ราศีอื่นด้วยนะคะ เอาละเรามาดูความรักชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ตามหน้าไพ่แม่หมอ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปอย่างไรแล้วนะคะ พิจารณาในการรับชมนะ ความรักชาวราศีกุมภ์ ช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ บางท่านอยากจะเห็นไพ่ชัดเจนนี้ นะคะ ความรักของชาวราศีกุม มีไพ่ มีไพ่เจ็ดเหรียญ นะคะ เป็นไพ่เมหลัก ไพ่เจ็ดเหรียญ การรอคอย หรือกำลังรออะไรสักอย่างอยู่หรือเปล่า เจ็ดเหรียญนะคะ เป็นธาตุดินพฤษภกันมังกร ชาวกุม คุณกำลังรอการตัดสินใจอะไรบางอย่าง คุณกำลังตัดสินใจนะคะ รอเวลาอะไรบางอย่าง หนึ่งดาบคือการตัดสินใจ The Moon คุณมีเรื่องที่ในใจที่คุณคิดอยู่ หกถ้วยนะคะ หกถ้วย คือความรัก ความเอาใจใส่ การดูแลกันและกัน ตอนนี้คุณอยู่ในช่วงที่กำลังคิดอะไรบางอย่าง ความรักสถานะนี้อาจจะเป็นแค่คนคุยนะคะ สถานะไม่ชัดเจน สถานะคนกำลังคบคุยกันอยู่นะตอนนี้ เด็กถือดาบนะคะ ไพ่เดท คุณมีความจริงจังกับความรักครั้งนี้นะ ชาวกุมมีความจริงจังกับความรักครั้งนี้ ไพ่เด็กถือดาบ คุณมีความมุ่งมั่น นะคะ จริงจังกับเขา แต่สถานการณ์นะคะ รอแล้วรอเล่า พลังงานคุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้า บางครั้งก็อยากจะเดินจากไป บางครั้งก็อยากจะเดินจากไปนะคะ สิบไม้เท้า รอเวลาหรืออะไรหลายอย่างคิดเยอะมากมาย คุณก็อยากจะเดินจากเขาไปเหมือนกัน แต่ใจนึงก็ยังรัก ยังห่วงใย ยังทิ้งไม่ได้ ยังอุ้ม ยังกอดไว้อยู่ ความสัมพันธ์มันก็เลย ยัง นะคะ ยังอยู่ ยังห่วงใยนะคะ ยังมีความรักที่ห่วงใย ยัง คอยดูแลเอาใจใส่กันและกันมาโดยตลอด และคุณก็จริงจังมากๆนะคะ กับความรักครั้งนี้ คุณต้องการความสำเร็จในเรื่องความรักสถานะอาจจะแค่คนคุย ความไม่ชัดเจนก็อยากจะให้ชัดเจน คนที่กำลังคบกันมานานก็อยากจะ ลงเอยนะ อยากจะ อยากจะให้ความรักลงเอยได้แล้ว นะคะ แต่คราวนี้ วันเวลาผ่านไป นะ เขาคนนั้นของคุณนะคะ สี่เหรียญและก็เจ็ดถ้วย เขากำลังคิดอยู่ เขายังไม่กล้าตัดสินใจใดๆ ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่เขา กำลังมีความลังเลในความรักครั้งนี้จะเอาอย่างไรดี เด็กถือเหรียญนะคะ Page of Pentacles คือการเริ่มต้น เขากำลังคิดพิจารณามากพอสมควร ในช่วงเวลานี้นะชาวกุมภ์นะคะ ที่กำลังคบคุยอยู่หรือสถานะไม่ชัดเจน คบคุยกันมานานแล้วก็ตาม ความสัมพันธ์ยังประคับประคองไปก่อน ยังประคับประคองไปก่อนนะคะ ยังนิ่งอยู่ ยังนิ่งอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ เขายังเหมือนกับรอเวลานั่นแหละนะคะ เขาก็มีความจริงใจให้เราเหมือนกันนะคะ Page of Cup มีความรู้สึกดูแลเอาใจใส่เราอยู่เหมือนกัน แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ชาวกุมบางท่านอาจจะคบคนที่กำลังรักซ้อนเข้ามาด้วยเหมือนกัน หรือเขาอาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า ก็ก็เป็นไปได้นะคะ หรือกำลังลังเลอยู่ก็ได้ คราวนี้เอาละค่ะ สถานการณ์ของชาวกุมภ์ในเดือนมิถุนายน ยังต้องรอเวลาไปก่อนนะคะ สถานะนี้ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ยังรอเวลา ยังคบคุยกันไปก่อนนะคะ คราวนี้เราจะไปดูกันต่อไป เป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปดูชุดที่สอง ชุดที่สองนะคะ เขาคนนั้นของชาวกุมภ์คิดอย่างไร ชาวกุมภ์คิดอย่างไร แม่หมอก็ยังนะคะ จัดไพ่เหมือนเดิมความสัมพันธ์ของชาวกุมภ์ยังมีความรักความห่วงใยซึ่งกันและกัน สานสานความสัมพันธ์นะคะ ยังไปในทิศทางที่ดี แต่กุมอาจจะคิดเยอะไปหน่อย มีหลักการหรือใจร้อนไปหน่อยนะ แต่อย่างไรก็ใจเย็นๆแล้วกันนะคะ อืม ไพ่หลุดตลอดนะคะ ติดอัศวินเหรียญนะ รอไปก่อนใจเย็นๆนะ มีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะไปได้ดีด้วยนะ ผลออกมาอาจจะดีก็ได้นะคะ สำหรับคนที่กำลังคบคุยและกำลังคบหากันมานาน ไพ่เด็กไพ่หกถ้วยนี่ออกบ่อยมากนะคะ ตกตกบ่อยมาก ดังนั้นเนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ มีความรักความห่วงใยให้กันไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาละ เราไปดูเขาคนนั้นค่ะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะ ไพ่พยายามจะบอกนะคะ กลุ่มใจร้อนนะ ใจเย็นๆเหมือนน้ำนะคะธาตุชาวกุมภ์นี่เป็นธาตุลมเนาะ พลังงานของกุมภ์ก็ค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะคะ ไพ่ด้านบนนะคะเป็นเขาคนนั้นของชาวกุม คิดถึงเขานะชาวกุมนะคะคนที่กำลังคบคุยอยู่หรือว่าสถานะไม่ชัดเจนหรือกำลังคุยกันมานานแล้วหรือกำลังมีปัญหาตอนนี้นะคะ เรามาดูว่าพลังงานของไพ่เขาไพ่เราเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างในเดือน มิถุนายน ไพ่ด้านล่างเป็นไพ่ของเรานะคะไพ่ด้านบนคือชาวที่ชาวกลุ่มคนที่ชาวกลุ่มคบหาอยู่ เรารู้สึกอย่างไร เรามีพลังงานเก้าเหรียญแปดไม้เท้าการคบหา นะคะการคบหา เราเหมือนคบหากันมานาน หรือกำลังคุยกันมานานเก้าเหรียญ เก้าเหรียญความพึงพอใจนะคะ คุณ ค่อนข้างอิสระเหมือนกันนะชาวกุมสำหรับชาวกุมโสดนะคะ ชาวกุมโสดคุณค่อนข้างอิสระแปดไม้เท้าคือการคบหากันมานาน หรือคุณมีความพร้อมในระดับหนึ่ง ที่ผ่านมามีไพ่สองดาบไพ่ไฮโรแพน ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะเปิดใจง่ายๆเหมือนกันนะความรักของคุณคุณก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่เหมือนกันแต่คุณก็อยากเจอคนที่ใช่เจอคนที่ถูกใจเจอคนที่ มันโดนใจเราอะนะคะคุณถึงจะเปิดใจแต่แต่ที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็ เหมือนกับว่าก็ไม่ได้เปิดใจเท่าไหร่นักนะคะ ก็เลือกอยู่เหมือนกันเอาง่ายๆนะคะแต่คราวนี้คุณก็ยังมาเจอคนที่ใช่ในในช่วงเวลานี้หรือคุณกำลังคบคุยกับเขาคนนั้นอยู่ แต่สถานการณ์เป็นไพ่ Four of Swords สี่ดาบ แปดเหรียญ ความสัมพันธ์นี้ยืดเยื้อยาวนานคบกันมาสถานะคนแค่คนคุยสถานะ แค่คนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่ในความรู้สึกของคุณเหมือนคบกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆคุยกันไปนะคะยาวนาน คุยกันทุกวัน สี่ดาบแต่ก็เก็บคุณก็รู้สึกว่า เก็บไว้คุณพยายามที่จะดูว่าเขายังนิ่งอยู่ก็ได้หรือเรานิ่งอยู่ นี่คือไพ่ของเรา คุณมีความรู้สึกที่ดีกับเขาอยากเริ่มต้นอยากสานความสัมพันธ์อยากจะชัดเจน หรือคนที่กำลัง คุยกันมานาน คบกันมานานก็อยากจะลงเอยอยากจะ ร่วมทางไปด้วยกันได้แล้วมันถึงเวลาแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูไพ่เขา ไพ่ของเขาค่ะมีไพ่ เด็กถือไม้เท้า เด็กถือถ้วย เด็กทั้งนั้นเลยนะคะ ชาวกุมคบเด็กอยู่หรือเปล่า <laughs> นะคะ เขา ก็คบกับคุณ เขาก็ คุยนะคะ เริ่มต้นกับเราเหมือนกัน แต่เขาเป็นเด็กถือถ้วย เขามีความจริงใจ ยังมีความรู้สึก ที่เหมือน ยังมองความรักไปในเรื่องของการคบหาดูใจกันไปซะมากกว่านะคะ ยังไม่ชัดเจน แต่เขาก็ต้องรอเวลา ตอนนี้เขายังไม่ไม่ชัดเจนหรือว่ายังเลือกไม่ได้ หรือ ยังไม่ตัดสินใจเร็วเกินไป อ่า ไม่ใช่ว่าไม่เลือกนะ แต่ยังไม่ตัดสินใจเร็วเกินไป ยังดูไปก่อน กุ้งหอยปูปลานะคะ ดูกันไปก่อน ดูว่าถ้วยเนี่ยจะเข้ากับเขาได้ไหม จะไปด้วยกันได้ไหม พฤติกรรมนิสัย ความชอบ ความแตกต่าง กาลเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ นี่คือการเริ่มต้นของเขา คนที่คุณกำลังคบอยู่ และค่อนข้างมีเสน่ห์ด้วยนะ อัศวินเหรียญนะคะ อัศวินเหรียญ ราชินีเหรียญ เขาคนนั้นนะ ต่างคนต่างอยู่คนละที่ ต่างคนต่างกำลังหมุนเหรียญของกันและกัน เขากำลังดูคุณอยู่ คุณกำลังดูเขาอยู่ นะคะ อันนี้ไพ่ของเขานะ อืม เก้าเหรียญมาแล้วนะคะ เก้าเหรียญ เก้าเหรียญ เขามีไพ่เก้าเหรียญ เราเป็นเก้าเหรียญนะคะ ดังนั้นความอิสระชาวกุมค่อนข้างเป็นตัวของตัวเอง มีความพร้อมในระดับหนึ่ง เขากำลังดูใจคุณอยู่ เขากำลังดูใจคุณอยู่ เขามีสอง ถ้วยหรือว่าไพ่ทำแรงนะคะ คือกาลเวลา เป็นไปได้ไหม เขากำลังดูอยู่ เขากำลังดู มีคนเข้ามาให้เขาเลือกด้วยนะชาวกุม มีคนเข้ามาให้เขาเลือกอยู่ กำลังอยู่ในช่วงของกำลังตัดสินใจ เก้าเหรียญกับราชินีเหรียญนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของกำลังตัดสินใจ ทำให้ชาวกุมนะคะ มีความรู้สึกว่าคบกันไป คบกันไปยาวนานแล้วนะ แต่ยังไม่ชัดเจน แต่ยังไม่ชัดเจนนะคะ ยังเก็บไว้อยู่ นี่คือความรู้สึกของเรา เก็บความรู้สึกของตัวเอง ทำไมเขาถึงไม่ชัดเจน เราต้องการความชัดเจน หรือว่าต้องการอะไรที่เริ่มต้นที่ดีไปด้วยกัน จับมือไปด้วยกัน ไพ่ของเขาอยู่ในช่วงของกำลังตัดสินใจเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ คนที่กำลังคบคุยอยู่กับชาว ชาวกุมที่กำลังคบคุยอยู่ก็เป็นไปได้ว่าเขากำลังตัดสินใจเลือกเขากำลังดูและก็ใช้กาลเวลาในการพิสูจน์ ระหว่างความรักของเราสองคนนะคะในขณะเดียวกันก็อาจจะมีคนที่เขา อ่าบางท่านนะโสดนะคะก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะคบมากกว่าหนึ่งคนด้วยนะหรือมีเนื้อหรือเขาอาจจะเป็นคนที่เนื้อหอม ขอไพ่แนะนำค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของกลุ่มชุดนี้นะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวกลุ่มชุดนี้โอ้ย แล้วนะคะแป้วนะคะ มือแม่หมออ่อนไปหรือเปล่าใช่ไหม ความรักความสัมพันธ์ของเขา กับเรานะคะไพ่ช่วยแนะนำค่ะว่ามีแนวโน้มจะเป็นอย่างไร ในเดือนมิถุนายนนะ สิบไม้เท้า ราชินีเหรียญ ราชินีเหรียญบ่อยจังเลยนะจ๊ะ สิบดาบ ความรักครั้งนี้ หก ไม้เท้า หกไม้เท้า ชาวกุมนะคะ ชาวกุมที่กำลังรอนะคะรอความรักที่ จะลงตัวนะคะสิบไม้เท้า ราชินีเหรียญสิบดาบ หกไม้เท้า สี่ถ้วยเขาอยู่ในช่วงของกำลังตัดสินใจ นะคะชาวกุมเขาอยู่ในช่วงกำลังตัดสินใจ หรือ ความรักครั้งนี้อาจจะมีการเลือกอยู่ กำลังมีการเลือกอยู่ นะคะ มีสิบดาบนะคะต้องมีคนใดคนหนึ่งเจ็บ ต้องมีคนใดคนหนึ่งเจ็บนะราชินีเหรียญขึ้นมาอีกแล้วนะคะดังนั้นเป็นไปได้ไหมว่าเขาคนนั้นอาจจะมีคนอื่นพัวพันอยู่หรือมี คนเข้ามาอยู่ อยู่ในช่วงของกำลังตัดสินใจ ชาวกุมต้องใจเย็นๆกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะถ้ากำลังรอเวลาหรือรอใครสักคนหนึ่งนะคะต้องรอไปก่อนใจเย็นๆไปก่อนเนาะ อืมเขากำลังตัดสินใจอยู่ นะคะหรือคนที่กำลังคบกันมานานแล้วนะคะคนที่กำลังคบกันมานานแล้วตอนนี้นะคะ เขา อาจจะกำลังนะคะเขาอาจจะกำลัง รอเวลารอความเข้าใจหลายด้านเรื่องของการงานการเงินมาด้วยความพร้อมหลายด้านนะคะยังไม่ ลงตัวเท่าไหร่แต่มีเกณฑ์ว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีสำหรับชาวกุมที่คบกันมานาน ใจเย็นๆนะคะสำหรับคนที่กำลังคบคุยอยู่หรือว่ายังไม่ชัดเจนก็อยู่ในช่วงที่เขากำลังตัดสินใจหรือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเนื้อหอม ด้วยเช่นเดียวกันนะคะทำให้เขามีตัวเลือกด้วยอย่างไรแล้วก็ใจเย็นๆสำหรับชาวกุมนะคะ เอาละเราไปต่อค่ะชุดที่สาม ชุดที่สาม เป็นเรื่องของ คนโสดกันบ้าง ปิดท้ายที่คนโสด คนโสดชาวกุมค่ะคนโสดชาวกุมมีทิศทางเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีทิศทางจะเจอความรักครั้งใหม่หรือว่าเรื่องการงานการเงินเด่นเรื่องไหนนะคะ เรามาดูค่ะ ไพ่ของชาวกุมนะคะคนโสดนะมีไพ่ สี่ดาบ นะคะเป็นไพ่สี่ดาบหนึ่งดาบ ช่วงนี้ต้องใจเย็นเรื่องหลายด้านที่เข้ามาจะเป็นเรื่องงานนะคะดาบล้อมตัวด้วยนะ หนึ่งดาบนะคะพยายามใจเย็น ไพ่ดาบล้อมตัวเป็นธาตุลมพยายามใจเย็นนะคะเก็บอดทนไว้นะพยายาม เปิดพลังงานบวกให้กับตัวเองนะสำหรับคนโสดนะคะ The Fool ความรัก นะ Strength คุณค่อนข้างเข้มแข็งกับเรื่องของการงานการเงินเรื่องของครอบครัวที่ต้องดูแลนะคะหรือว่าความรับผิดชอบที่ตกำลังดูแลอยู่ ไพ่ของคุณมีพลังงานของการต่อสู้พลังงานของความเข้มแข็งกับปัญหาที่เข้ามาคุณสามารถที่จะแก้ปัญหาได้แน่นอนนะคะแต่คุณต้องปล่อยวางในบางเรื่องและนะคะเน้นไปในสิ่งที่คุณต้องการโฟกัสในสิ่งที่คุณ มุ่งมั่นในช่วงเวลานี้ขอให้มีกำลังใจเข้มแข็งอดทนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลาย ไฮโรแพนไพ่พระหมั่นทำบุญสร้างกุศล The Star Justice แล้วก็ไพ่ The Moon แน่นอนนะบางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะเหนื่อยหนักในช่วงเวลานี้แต่ชาวกุมภ์สามารถที่จะฟันฝ่าปัญหาไปได้มีไพ่ Strength มีไพ่สิบถ้วยแล้วก็ไพ่ The Fool ก็คือการปล่อยวางบางอย่างที่มันหนักเกินไป อะไรที่มันดูแล้วนะมันเป็นปัญหาอุปสรรคในการแก้ปัญหาคุณก็ต้อง ปล่อยวางไปบ้าง วันที่จะคิดบวกนะคะในการที่จะ แก้ปัญหาทุกอย่างที่กำลังทำให้คุณรู้สึกว่ามันกดดัน นะไพ่ดาบล้อมตัวเนี่ยก็คือคุณอาจจะกดดันหรือคิดไปมากไปเอง มุ่งมั่นอดทนนะคะแน่นอนเรื่องของ ทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายแปดไม้เท้าช่วงนี้นะคะแปดไม้เท้าเรื่องของการงานการเงินคุณจะเข้ามาด้วยจิตใจที่เข้มแข็งแปลว่าช่วงนี้นะคะคนโสดชาวกุม เน้นไปเรื่องของกำลังใจเน้นไปเรื่องทัศนคติมุมมองความคิดนะคะมันสร้างกุศลมันคิดบวกและอย่างไรแล้วปัญหาที่รุมเร้ายังไงมันก็ต้องแก้ได้ เพียงแต่ขอให้คุณจิตใจหนักแน่นและฟันฝ่าแม่หมอเชื่อว่าคุณจะฟันฝ่าไปด้วยดีและแก้ปัญหาได้แน่นอนเพื่อครอบครัว ที่คุณรักนะคะนี่คือ อ่า ช่วงเวลาของคนโสดเดือนกุมภานะคะเน้นไปเรื่องของกำลังใจมากกว่านะคะส่วนเรื่องความรักแน่นอนเนาะ ยังไม่ ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่แต่เน้นไปเรื่องของพลังงานที่กำลังจะต้องต่อสู้นะคะเข้มแข็งสเตรนเนาะเป็นราชินีนะคะเป็นผู้หญิงเลี้ยงสิงโตคุณต้องเข้มแข็งกับปัญหาแน่นอนคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะฟันฝ่าในช่วงเวลานี้ไปได้แน่นอนในสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่แต่ตอนนี้นะหรือหนักใจอะไรก็แล้วแต่ปัญหาประเดประดังอะไรก็แล้วแต่อย่าไปกดดันตัวเองมากเกินไปนะคะคิดบวกนะเข้าวัดนะ ทำจิตใจให้สบาย The Fool ปล่อยวางในสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคมากเกินไปเราไม่สามารถที่จะแบกอะไรได้ทุกเรื่องนะคะดังนั้นเราควรจะ โฟกัสหรือว่ามุ่งไปที่สิ่งที่คุณต้องการและทำใจให้คิดบวกไว้แน่นอนนะคะคุณจะผ่านมันไปได้แน่นอนนะคะแม่หมอขอเป็นกำลังใจให้กับคนโสด ชาวกุมภ์นะคะขอขอบคุณทุกท่านสำหรับเข้ามารับชมนะคะเป็นกำลังใจให้แม่หมอมาโดยตลอดต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะ โอกาสหน้าเราพบกันใหม่วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ